พื่อนๆกันไหมครับ หมายถึงว่าเทรดเดอร์ในชีวิตของเพื่อนๆอ่ะ เราจะรู้เลยใช่ไหมว่าเออเวลาที่เราไปคุยกับพี่ๆที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะใช้หลักการก็คือเวลาที่ราคาเนี่ยชนแนวต้านใช่ไหมหรือว่าชนแนว supply เนี่ยเราก็จะหาจังหวะในการเข้า sell ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อราคาเนี่ยลงมาที่บริเวณโซนแนวรับ หรือว่าลงที่บริเวณโซน demand zone เนี่ยเราจะหาจังหวะในการเข้า buy ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นหลักการแล้วก็วิธีคิดโดยปกติของคนที่เป็นเทรดเดอร์สายเทคนิคโดย basic กันอยู่แล้วเนาะแต่จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าวันนี้ลองจะนำเสนอนะเราจะนำเสนอเนี่ยอีกแนวทางหนึ่งเป็นอีกหนึ่ง setup หนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจ แล้วมันเป็น setup อะไรล่ะ มันคือ setup ที่เรียกว่าเราจะหาจังหวะในการเข้า sell ที่แนวรับ ใช่เข้า sell ที่แนวรับ เข้า buy ที่แนวต้านนะครับ และมันจะเป็นยังไง มีหลักการมีวิธีคิดยังไง ก็มาดูกันนะครับอ่ะก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง EarthETC ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง strategy ในการเทรดที่เราจะเรียกว่า breakout strategy นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของ breakout strategy เนี่ยได้โปรดนะฮะดูออเดอร์ของผมก่อนนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่ผมเข้า sell ทองบริเวณโซนแนวรับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนั่นคือเพิ่ง sell แล้วก็เก็บ ที พี ไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับ แล้วก็มาอ่ะนะครับ sharing แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ และนอกจากออเดอร์ sell วันนี้เนี่ยก็คือ sell ไว้ที่แนวรับแล้วใช่ไหมแล้วเก็บรอบเนี่ยในระดับ สองพัน point ขึ้นไปไม่พอนะ สองพันสี่ร้อย โดยประมาณนะเออเรายังมีการบอกในกลุ่มด้วยนะครับว่าเออระวังโซนนี้ด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยหมายความว่าโซนนี้เป็นโซนที่มีนัยสำคัญ และเป็นโซนแนวรับที่ถ้าหลุดเนี่ยหล่นยาวๆเลย แล้วมีโอกาสหลุดสูงด้วย เราจะวิเคราะห์ยังไงอ่ะเราลองมาดูที่หน้ากราฟของราคากันเลยดีกว่านะครับอ่ะเรามาดูออเดอร์ sell ตัวทองคำกันก่อนนะครับ ว่าผม sell ที่บริเวณราคาไหนนะครับอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณของขา sell ที่ผม sell เนี่ยผม sell ประมาณโซนนี้ฮะโซนเนี่ยสองสี่สองศูนย์อะไรเงี้ยแล้วก็วาง stop loss ไว้เนี่ยประมาณสองสี่สองเก้าก็คือวาง stop loss ไว้เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน จุดเนาะซึ่งผมเนี่ยกด position sell ไปทั้งหมดนะครับก็คือหนึ่งหลอตนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมองเป้าหมายว่าราคาควรจะลงสัก สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ยเป็นเป้าหมายแรก แต่ก็เก็บรอบไปทั้งหมดนะครับก็คือเก็บที่บริเวณโซน สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า สองพันสามร้อย เก้าสิบสี่ เนาะก็คือเผื่อๆไว้นั่นแหละเผื่อที่มันจะลงไปไม่ถึง target นะครับ ชุดเนี้ยก็ได้ประมาณ สองจุดสี่ อาร์ อาร์ เนาะ อาร์ อาร์ ไม่ได้เยอะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าในจังหวะที่มันเป็นปลายไส้ แต่ว่าเราเข้าในจังหวะที่หลุดนั่นเองนะครับอ้าวแล้ววิธีคิดหรือหลักการในการเล่นของผมล่ะเล่นยังไงนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ pattern ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือสอง pattern นะครับ pattern ที่หนึ่งนะครับเราจะเรียกว่า head and shoulder นะครับหรือว่า H and S นะครับแล้วก็ pattern ที่สองนะครับดูชุดสวิงนะครับก็คือดู lower low นะครับแล้วก็เข้าเทรดนั่นเองนะครับส่วนตัว Elliott Wave ที่ label มาเนี่ยโอ้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับมันไม่ใช่main หลักของออเดอร์นี้นะครับมันเป็นแค่ส่วนประกอบเนาะซึ่งเดี๋ยวค่อยมาอธิบายในคลิปถัดๆไปว่าเออเราใช้ Elliott Wave เนี่ยแบบไหนในการเข้าเทรดเนาะอ่ะเราลองมาดูภาพนี้กันก่อน ถ้าเกิดว่าเราดูตัวทองคำในระดับ time frame สัก เอ็ม ห้า ละกัน เราจะเห็นว่าใน time frame ระดับ ห้า นาทีเนี่ยเอ่อเมื่อช่วงวันศุกร์เนี่ยราคาก็ได้มีการ rejection คำว่า rejection คืออะไร rejection ก็คือราคามีการปฏิเสธแรงขาขึ้น แล้วราคาก็มีการทุบลงมาเลย พอทุบลงมาเสร็จแล้วเนี่ยจังหวะที่มันทุบลงมาเนี่ยราคาเขาเนี่ยก็มีลักษณะของการพักตัว จังหวะที่ราคาพักตัวเนี่ยน้องเขาก็จะขึ้นมาเป็นไหล่ซ้ายตรงนี้ ลงมานะครับไม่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 เบรกฮะไม่ break low นะฮะแล้วก็ขึ้นมาเป็นไหล่สูงๆตรงนี้เห็นไหมแล้วก็หล่นลงมาตรงนี้ แล้วก็เด้ง จังหวะเด้งตรงนี้เนี่ยผมไม่เห็นนะครับ แล้วก็ลูดลงมา ไอ้จังหวะลูดลงมาเนี่ยโดยหลักการของรูปแบบ pattern head and shoulder เนี่ยมันจะมีอันนึงที่สำคัญและเป็นท่าที่ใช้ซ้ำได้ด้วยนะ นั่นก็คือราคาเนี่ยมันมีการ break ตัว nice line nice line ตอนไหนนะครับ ซึ่งเวลาที่เราตี nice line เนี่ยเราจะตีจากตัวที่ขึ้นสูงสุดนะที่เป็นจังหวะหัวเนี่ยนะครับแล้วก็ตีไปจังหวะที่ราคาเนี่ยมีการหลุด trend line ในชุดไหล่ซ้ายนะครับ ซึ่งเนี่ยพอเราเห็นภาพนี้เนี่ยตัวเนี้ยเราจะมองว่ามันคือ nice line เนาะแล้วพอราคามันหลุดปื้ดลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วราคามันก็ขึ้นไปทำอะไรครับ retest ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณเทรดนะครับในรูปแบบของ head and shoulder เนี่ยเราจะเริ่มหาจังหวะนะครับในการเข้า position sell ที่บริเวณโซนนี้เลย แล้วก็อาจจะวาง stop loss ไว้เท่าไหร่ครับ สักประมาณเอ่อหนึ่งพัน point ห้าร้อย ก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะมอง break high ไปเลยเนาะตามตำราก็คือ break high แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าการทำ เอส แอล จังหวะที่ราคามัน break high ตรงเนี้ยมันค่อนข้าง stop loss ไกลเกินไปหน่อย เราก็เลยมาดูโครงสร้างภายในนะครับในระดับ time frame ที่เล็กขึ้นเนาะอ่ะพอเราเห็นภาพนี้เนี่ยเราก็จะเห็น แบบนี้ครับทุกคน พอเรามาดู เอ็ม ห้า เนี่ยแล้วเราลองขยายข้อมูลไปเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตข้อหนึ่ง ตรงนี้เราจะเห็นว่าตัวของน้องทองเขาเนี่ยก็จะมีชุดสวิงของเขาครับ ชุดสวิงเขาคือตรงเนี้ยมี low แรกเนาะ คือราคาลงมาแล้ว เราก็พักตัวเป็นรูป head and shoulder เนาะ แล้วก็เด้งตรงนี้ปุ๊บ เด้งตรงนี้หนึ่งที แล้วก็ทำ lower low ตรงนี้หนึ่งที และเด้งตรงนี้ก็คือจังหวะเข้า sell head and shoulder เนี่ยหนึ่งที เออมันก็จะมีคนถามว่า เออ แล้วแล้วแล้วผมจะคิดยังไงต่อ ผมก็จะคิดว่า ถ้าเกิดว่าน้องเขาเนี่ยมีการสร้าง lower low ชุดนี้ได้ ฟังดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องเขามีการสร้าง lower low ชุดนี้ได้เมื่อไหร่ แสดงว่าน้องเขา opportunity หรือโอกาสในการขึ้นมา break high ตรงเนี้ยแทบจะน้อยแหละ เพราะมันจะเป็นหลักการตามทฤษฎีดาวก็คือราคาจะสร้าง lower low เรื่อยๆ เพราะนั้นเนี่ยถ้าหลุดได้ตรงนี้เมื่อไหร่ จะหาจังหวะในการเข้า sell ทันทีก็คือ sell จังหวะที่ราคาเนี่ยมีการหลุดแนวรับตรงนี้ ซึ่งแนวรับเนี่ยมันคือตรงนี้ฮะแนวรับอ่ะอันนี้คือแนวรับเล็กเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็คือแนวรับระดับกลางนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือแนวรับระดับสูงนะครับ ซึ่งพอราคามันมีการหลุดแนวรับชุดนี้ได้ ปุ้งเราก็ sell ใช่ไหมพอเรา sell เนี่ยมันก็จะมีหนึ่งคำถาม แล้วถ้า sell ในจังหวะหลุดตรงเนี้ยสามารถที่จะตั้ง ที พี ตรงไหน เออ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีการหลุดโครงสร้างตรงเนี้ย เราจะวาง ที พี ยังไง วาง stop loss ยังไงเนาะ stop loss ก็คือถ้าเกิดราคาเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเหนือ high ชุดนี้นะครับ อ่ะ สมมติน้องเขานะครับเด้งมาเหนือ high ชุดนี้นะครับ ก็ควรจะต้องยอมเพราะราคาจะมีการเสียโครงสร้างหรือว่าเกิด change of character ราคาไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีการหล่นลงมานี้ หล่นลงมา หล่นลงมาตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเด้งขึ้นแล้วหลุดลงไปเลยเนี่ย วิธีใช้การวัดเป้าหมายเนี่ย เราจะใช้การวัดเป้าหมายของ Head and Shoulder ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความรู้เรื่อง Elliott Wave นะ เอ่อ โดย Head and Shoulder เนี่ยมันจะมีหลักการในการวัด ที พี แบบนี้ครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเวลามันทำไหล่ซ้าย เด้งขึ้นมาทำหัว ย่อทำไหล่ขวานะครับ ไอ้จังหวะที่ราคาเนี่ยมันมีการทำหัวเนี่ย ไอ้ตรงจุด low ต่ำสุดไปถึงจุด high สูงสุดเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเคลื่อนที่ไปกี่ point มันเคลื่อนที่ไปกี่ point จังหวะที่ราคาหลุด Nice Line เนี่ย มันก็ควรจะลงไปเท่านั้น จังหวะที่หลุด Nice Line มันก็ควรจะลงไปเท่านั้นเป็นอย่างน้อย เพราะนั้นอ่ะ จังหวะหลุด Nice Line ของเขาอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ถูกไหมอยู่ตรงนี้ถูกไหมอยู่ประมาณโซนนี้ ก็บวกไปเลยครับอีก สี่พัน ประมาณ สี่พันสี่ร้อย point ประมาณ สี่พัน เนาะ ซึ่งก็ สุดท้ายเนี่ยมันลงไปเนี่ยโซนประมาณนี้เลยครับ นี่มันลงไปโซนประมาณนี้เลย ลงไปถึงบริเวณโซน ที พี แต่ว่าผมเก็บไปก่อนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันลงไปถึงพอดีเลยนะ ก็คือลงไปถึงแล้วก็เด้งนิดนึงแล้วก็ลงต่อเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวทฤษฎีคลื่น Elliott Wave เนี่ย เราก็จะมองว่าไอ้ตรงชุดเนี้ยที่ราคา Head and Shoulder มันไปถึงอ่ะ มันคือบริเวณโซน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งเป็นโซนของการเกิดรูปแบบ Elongate Zigzag หรือว่าเกิด Wave สาม เอ็กซ์ ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยเก็บออเดอร์ในชุดนี้นะครับ ไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาอัดคอนเทนต์แชร์เทคนิคให้กับเพื่อนๆฟังว่าเราสามารถที่จะ sell ที่ละที่ราคาหลุดแนวรับ หรือ sell บริเวณแนวรับก็ได้ หรือถ้าเกิดเราจะ buy เนี่ยเราสามารถที่จะ buy แนวต้านได้ด้วยเช่นกัน ลองศึกษาโมเดล strategy นี้ดูครับ ในจังหวะที่ตลาดมันเป็นเทรนด์แรงๆเนี่ย strategy เนี้ยจะช่วยให้กับคุณเนี่ยเทรดแล้วก็มี opportunity ในการประสบความสำเร็จในการเทรดมากขึ้นแน่นอนนะครับ ชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ETC ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย